ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมน็อต Channel อันที่จริงผมอยากเปิดแบบอื่นมากกว่าแบบสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับนนเอง ก็วันนี้นนจะมารีวิวอีเวนต์ใหม่แบบ ช้านิดนึงเพราะว่า เขาสุ่มอยู่ เก็บเพชรสุ่มอยู่ ก็ อีเวนต์ใหม่ตัวละครนี้สวยมาก แต่ว่า skin น้องก็สวยไม่แพ้กัน แป๊บนึงนะ ขอ สักครู่จริงๆ ไปดูตำรามหัศจรรย์ เออ ลืมเปลี่ยนโหมด หวัดดีอาร์เตมิส ฉันรอเธอเข้าไทยอยู่นะ เดี๋ยวอีเวนต์วันศุกร์ถ้าเป็นอาร์เตมิสทุกคนจะได้หุมละลายเพชรเล่น ตัวใหม่น้องเกรต้า แต่ว่าผมจะเรียกว่าเกลด้านะ เพราะว่ามัน เรียกง่ายกว่า เกลต้ามันเรียกยาก ผมชอบตั้งชื่อให้ตัวละคร ใช่ไหมอาตี ก็น้องเกลด้า ผมจะเรียกนี้นะ น้องชื่อเกลต้านะ เกต้า เมื่อ ตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์ค 95% ผุดพื้นที่โคมไฟทั้งแถว พื้นที่โคมไฟเมื่อผุดปุ๊บจะ ทำให้ เมืองฝ่ายตรงข้ามที่เราไปตกอะยกเว้นค่าผ่านทาง แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ของเราอะจะ ทำให้จ่ายค่าผ่านทางคูณ 5ว่าถ้าจำไม่ผิดเหมือนเคยเห็นว่าอยู่ ขอเวลา2สักครู่ผมเร็วสดๆร้อนๆไม่ได้ส่งโพยด้วย อันนี้ไม่เกี่ยวนี่ เอาเป็นว่า เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของเราที่มีพื้นที่โคมไฟอยู่ จะทำให้เมืองแพงขึ้น ไม่รู้ว่ากี่เท่าผมจำไม่ได้ด้วย ตามนั้น พื้นที่โคมไฟเนี่ยมันดีมากเลยนะ มันสามารถทำลายพื้นที่ดวงใจของเจวอลได้ด้วย และผมขอเดาว่ามันน่าจะทำลายธนูอาร์เทมิสที่ปักอยู่บนเมืองได้ด้วย เดานะไม่รู้นะ ขนาดพื้นที่เจวอลขนาดพื้นที่ดวงจันทร์เจวอลยังทำลายได้เลย ความสามารถต่อไป <coughs> เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์ค 90% จัดโอลิมปิก ในพื้นที่ที่เลือกแล้วดูดหน้าหลัง 4 ช่อง เมื่อแล้วก็ 75% สลายการป้องกัน สลายการป้องกันในที่นี้คือ ไม่นี่ ออฟป้องกันอ่ะ เพราะหมวกป้องกันมันสลายไม่ได้อยู่แล้ว นอกจากจะโจมตี เมื่อ ก่อสร้าง 85% จ่ายค่าก่อสร้างพื้นฐานคูณ 5 แล้วสร้างแลนด์มาร์คทันที เมื่อตกพื้นที่ของฉันได้รับเงินคืน 150% เมื่อก่อสร้าง 60% วาร์ปไปยังพื้นที่ที่ต้องการของฉันทันที จี้อีโว เมื่อเริ่มต้นการทอย 55% ชาร์จโล่สูงสุด 2 ขั้น บวก 10 เมื่อไม่แสดงผล โล่ชาร์จอันนี้จะเป็นโล่ชาร์จแบบเดียวกับคีมุน คือสามารถป้องกัน everything ได้ ก็ ไปดู วิธีการหาแล้วก็สกิลอะไรพวกนั้นกัน วิธีการหา เราอินมาเราจะได้รับ ปากเก๋า มุกซ้ำมุกเก่าแล้วปาก กระเป๋าก็ได้ จะได้รับกระเป๋ามา กระเป๋า S level 10 ให้เปิดแพ็คดองหา จดหมายปะไม่รู้สิแป๊บนึงนะ ผมเป็นคนชอบสุ่มเพชร 2,000 ซะด้วยสิ ตำรา เปิดแพ็คดองแพ็คนู่นนี่นั่นเพื่อหาตำรา A บวกจำนวนกี่อันก็แล้วแต่แล้วมาอัพให้นางให้กระเป๋าเป็นเลเวล 25 จำนวน 5 ใบ ถ้าครบ 5 ใบแล้วก็จะเลือกได้ น้องเกลต้าและ <coughs> จี้ มี โดนกันใบสี ผมจำไม่ได้จริงผมขอโทษด้วยแต่ผมไปเพิ่มให้ย้อนหลังกัน ถ้าผม เดี๋ยวผมไปดูโพยให้ยังไม่ใช่ตอนนี้ <coughs> ก็ชุดนาง เมื่อตก แลนด์มาร์กว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยผม ท้อ เอาเป็นว่าเมื่อตกแลนด์มาร์ค 65% ให้ debuff ฝ่ายตรงข้ามทั้งแถว debuff นี้อยู่2 turn debuff นี้ทำอะไรได้ debuff นี้จะทำให้การยกเว้นค่าผ่านทางไม่แสดงผล ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบเดียวกับ อัญมณีไอ้นี่หรอ น่าจะเป็นคล้ายๆกันนะ อัญมณีที่ผมใส่ให้อาร์ทิมิสอยู่อะ ถ้าซาโฮตกเมืองของเราที่มีลูกไฟอยู่อะ มีโอกาส 60% ที่จะทำให้การยกเว้นไม่แสดงผล เหมือนเอามาแกงซาโฮไงนั้น เนี่ยมันการซาโฮได้ ไม่รู้สิ น่าจะใช่มั้ง น่าจะแบบเดียวกันมั้ง ก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็เขาจะแจกใบป้ายมาแล้วก็ให้เล่นรับป้าย อัพไปเรื่อยๆ จะได้เพชรได้นู่นได้นี่ได้นั่น หมดละ ไป สุ่มกันผมจะเอาตัวน้องก่อน เอ้ย เอา skin นางแล้วค่อยรวมชุดเอา เอ้ย ค่อย รวมเอาตัว เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้เห็นผมรีวิวเกลต้า เกลด้า ไม่รู้สิ น่าจะประมาณเดือนหน้ามั้ง อันนี้อะไร อ๋อ ลีก เอ๊ะ ลูกบาทเร็วฮะ รับมา แพ็กดอง แพ็กดอง อ๋อ เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วนะ เปิดก็ได้อะ <sighs> รู้สึกปวดท้อง ยังไม่ได้กินข้าวเลย เที่ยง 46 แล้ว ได้9ใบ อุ้ย ได้เยอะอยู่นะ ใช่ไหม องค์ตัวนิด ผมรอนิโค ลูเซียชุดท่านบุก แล้วก็ เลน อีโว อยู่ ชอบมาก ได้1อัน โอ้ ได้1อัน ได้1อันก็ได้1อันเนาะ 1,500 ได้ 700 ได้ 3 อะ 2 โอ้ มาอัพอันหนึ่งก่อน เห็นมีคนบอกว่าถ้า S 1อันน่ะ Level Max อะใช้15 ใช้17ใบ ถ้าติด Excellent ผมติด Excellent ไปใบเดียวเอง ผมไม่กดข้ามเลย โอ้ สักเซสด้วย ได้แล้ว ไปสุ่มเพิ่มก่อน ไม่น่าปิดด้วย คาดว่า ผมซื้อแพ็ค800,000ไปแล้วนะ บอกไว้ก่อน 23 24 แล้วก็25โน่เกตว่ะ ให้หน่อยนึงไม่ได้เหรอ มีอะไรให้ใช้บ้างเนี่ย 1 2 3 4 มี1,000ลูกอมดาวเหรอ ได้ สุ่มไปเลยแล้วกัน ยังไงก็เป็นตัวละครประจำเดือน ที่สามารถดับมันเจโอได้อยู่แล้ว อัตราการ drop มันคือ 50% นะ เพราะฉะนั้นมันต้อง drop เยอะๆหน่อยสิ เนี่ย 1ใบเนี่ย เอามาทำไมฮะ เนี่ยทีเนี้ยมาคูณงง ก็เหลือใบเดียวเดี๋ยวผมไปทำนู่นนี่นั่นแล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตที ส่วนจี้ที่แถมมาเดี๋ยวผมมาบอก ในคอมเมนต์ว่ามีอะไรบ้างแล้วกันนะ เดี๋ยว ไม่ งั้นไม่บอกในคอมเมนต์แล้ว เดี๋ยวผมบอกเพิ่มเติมเลย แป๊บนึงนะ เอาล่ะ ก็กลับมาแล้ว ก็ skin นาง ต้องตก landmark แล้วก็จี้ ออฟตัดการ์ดนางฟ้า 75 บน landmark จี้มี เอาจากล่างสุดไปบนสุดก็ จี้โดนเมืองผุดกันป้ายสี จี้ เมืองผุดรองเท้านินจา แล้วก็จี้ เชฟหมี landmark ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้ ผมไปดูเลย <coughs> ก็จะมาดูจี้นั่นน่ะ เชฟหมีอันนั้นน่ะ งงอ่ะ ไหนนะ อ๋อ นี่ไง ก็มี อันนี้ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่เรา 80% ให้เลือก 1 ใน 3 มี อะไรบ้างไม่รู้ แล้วก็เมื่อก่อสร้าง 55 วาร์ปกับเมือง แล้วก็มีอันนี้ เมื่อ ฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์ค 60% ผุดเมือง ผุดแลนด์มาร์ค บวก 5 เมื่อไม่ติด เมื่อก่อสร้าง 55% วาร์ปไปยังพื้นที่ที่ต้องการทันที แล้วก็จี้โดนแดงกันป้ายสี ไม่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้สิ มันอยู่ อันนี้ไง ก็ 50 ผุดแลนด์มาร์ค บวก 5 ไม่แสดงผล แล้วก็ 80 กันป้ายสี 2 จี้แรกเอามาทำไม น้องมีวาร์ปกลับเมืองแล้ว ก็ <coughs> ไปเล่นกลับมาแล้ว ได้มานิดนึง แล้วก็เนี่ยมี 1,000 สุ่มเลย 2 4 6 พอมั้งวะ 17 พอดีด้วย ถ้า Excellent ติดผมปิดเลย แต่ว่าถ้าไม่ติดก็ ปาดน้ำตา ขอร้องละ Excellent เถอะ ไปหาเพิ่ม เอาล่ะ เดี๋ยวผมไปหาหลังไมค์แล้วกัน ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่มหาน้อง เกียวด้าและสกินน้องนะครับ บ๊ายบาย